พ่อค่ะถามถึงนิดนึงเพราะว่าล่าสุดก้อยได้มีการเข้าไปขอขมา
ครับ
อันนี้ยังไงบ้างคะพ่อ
อันนี้ในส่วนของเรื่องน้องก้อยเนาะก็ถือว่าที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปเราก็ไม่ได้ติดใจที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ถือว่า
อืม
ติดใจถึงขนาดต้องโกรธเกลียดเครียด สั่งกันเลยอะไรถึงขนาดต้องแบบไม่ต้องมาไม่ให้มาไม่เจอไม่มีถึงขนาดนั้น เพราะว่าคือด้วยเรายังบริหารวงมาอยู่กับวงการมาตอนนี้ก็40 ปีแล้ว
อืม
นะครับเราก็เห็นการเข้าออก มันเป็นเรื่องสัจธรรมของวงการจริงๆเก่าไปใหม่มา
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติที่ผมมองนะมันเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่ได้มาอีก
อืม อืม
ครับแต่ว่าถ้าจากกันเนี่ย คุณจะจากหรือการจากกันเนี่ยมันจะจากกันเป็น หรือการตายแค่นั้นแต่ว่าจากกันขณะที่ยังมีชีวิตเนี่ยมันจะจากกันด้วยดีหรือไม่อีก
อืม
นะครับอย่างน้องก้อยก็ถือว่าคือน้องก็มาพูดคุยในทิศทางที่ว่าเราก็ถือว่าคืนสัญญาให้น้องเพื่อจะได้ทุกคนจะได้เป็น
อืม
น้องก็ถือว่าขอเข้ามา
อืม
ขอโทษในสิ่งที่บางครั้งอาจคิดใจร้อนไปนิดนึงในขณะที่ในช่วงนั้น นะครับเราก็ไม่เป็นไรครับถือว่าให้อภัยกันการให้อภัยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับเราก็จะได้เจริญหน้าที่การงานของเราน้องก็จะได้ทำมาหากินนะครับเพราะว่าเราก็ได้มีศิลปินใหม่น้องก็ได้แบบไปทำงานของน้องในสิ่งที่ใจรักหรือวันหน้าอันนี้เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับน้องก้อยก็อาจจะไม่แน่นะ
อืม
อาจจะมาอยู่ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
แล้วตอนที่น้องออกไปตอนแรกอะพ่องงสงสัยไหมคะว่ามันเกิดอะไร
เออ เออสงสัยไหม
งงอยู่ครับบอกเลยว่างง
ขึ้น เราได้หาคำตอบไหมคะ
และ ผมก็ยังงงอยู่ว่าน้องก็อันนี้ผมมองว่า น้องยังอาจจะให้คำตอบสังคมไม่ได้ว่าลงไปเพราะอะไร
อืมอืม
ครับ แต่เราก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยน้องตัดสินใจเพราะอะไรทั้งเราก็ห้ามด้วยนะว่า คือสิเป็นอิหยังก็ตามแต่สัญญา3 ปีไงน้องอยู่ได้ปีหนึ่ง คือยังไงขอให้จบฤดูกาลก่อน
อืม
ถ้าจบฤดูกาลแล้วเราจะมาพูดกับ FC อธิบายให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องฟังได้แบบก็ยังเป็นทางออกที่ดีแต่ถ้าลงในตอนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในวงการ
อืม
อันเราก็แนะนำน้องหมดนะแต่ว่าวินาทีนั้นน้องเลือกแบบนั้น แต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะครับมันผ่านมาแล้ว
พ่ออย่างเมื่อกี้ที่พ่อได้บอกไปคือเอาจริงตอนแรกพ่อก็สงสัยและณวินาทีที่เขาเข้ามาขอขมาพ่อได้มีการย้อนถามถึงไหมคะว่าทำไมณวันนั้นถึงออกไปเพราะอะไรพ่อพ่อจะบอกใช่ไหม
ครับ คุยอยู่ครับ ก็ถามอยู่ครับน้องก็ว่า อาจจะด้วยคืออาจจะใจร้อนหรือแบบ คิดเร็ว
อ่า
นะครับคิดเร็วไปหน่อยอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
ครับก็เลยบอกน้องว่า ถึงน้องจะไม่อยู่สาวน้อยหรือจะอยู่องค์กรไหนหรือทำงานแบบไหนข้อให้ คิดให้นิ่งกว่านี้ให้คิดลึกๆก็นี่คิดยาวๆไว้กว่านี้
อืม
อย่าตัดสินใจคนเดียว เกินไปให้ปรึกษาใครหรือมีที่ปรึกษาที่ดีหรือให้คิดเยอะกว่านี้
อืม
มีความอดทนให้มากกว่านี้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ได้มาแต่ละอย่างเนาะมันต้องมีความมานะมีความอดทนใน
อืม
งานแทบทุกงานแหละครับมันมีอุปสรรคหมดแต่ว่าใครจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาและก้าวข้ามได้อย่างไรแค่นั้นแหละครับ
เราค่อนข้างลำบากใจไหมครับพอตอนนั้นที่พอน้องลงไปแล้วทุกคนก็ต้องคอยมาถามเราว่าแบบน้องลงไปเพราะอะไร
อืม
ซึ่งเราก็แบบไม่รู้คำตอบ
ไม่รู้คำตอบครับผมก็ตอบไม่ได้
เออ อืม
และ ตอนนั้นก็คิดน้องก็บอกกับสังคมไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
มีคนถามพ่อเยอะไหม
ถามว่าหนักใจไหม เยอะครับทั้ง Facebook ทั้งอะไรแต่เราก็ในมุมหนึ่งเราก็มันก็เจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ผ่านมาผมก็เคยเจอเหมือนกันแบบนี้แต่เราเงียบ
อืม
แต่บางครั้งสิ่งที่เราเงียบมันไม่ใช่เป็นการดีสำหรับเรา
แก้ไขปัญหา
อืม
ผมก็เลยกับทนายก็เลยวันนั้นก็เลยถือโอกาสเพราะว่าผมเห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันว่าหนุ่มโจอย่างนั้นในทางลบไง
อ่า
มองเราในมุมลบ
อืม
อืมอืมอืม
เราก็เลย มาอธิบายให้แฟนคลับกับทนายผู้ในฟังมันก็ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องตัวเอง ครับกับ
อืม
ให้ข้อมูลกับตัวเองว่าในสิ่งที่อย่าง ข้อมูลในทางเราเนาะ
อืม
ครับผมก็ไลฟ์สดกับทนาย
อืม
อืม
ครับว่าให้เหตุผลเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็งงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็อธิบายให้คนฟังว่าน้องยังมีสัญญาอยู่นะอย่างนั้นอย่างนี้ ครับ
แล้วคอมเมนต์ไหนที่พ่อรับไม่ได้ที่สุดอะที่เขาคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอในทางลบครับเยอะเลยเยอะเยอะอยู่ครับ
มันยกตัวอย่างได้ไหมพ่อ
ยกเออพอจะยกตัวอย่าง
ยก ครับเป็นเพราะ อะไรเลยน่ะ เป็นเพราะบริหารไม่ดีบริหารแย่มาก
ปัญหาในวง
อย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เห็นไหมออกไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
โอ้หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับในช่วงนั้นครับ
แล้วพ่อคิดจะฟ้องไหมคะ
อืม
คิดจะฟ้องไหมถามว่าคิดจะฟ้องไหมเราก็มีทนายประจำวงของเราอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ถ้าไม่จำเป็นและ ถ้าไม่จริงๆเนาะ
อืม
ครับเราก็ถือเรายังมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
อืม
แต่ถ้าจริงวินาทีนี้เนี่ย ไม่หนักจริงๆนะครับเราไม่ฟ้องแต่ถ้าแบบ หนักจริงๆเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายเพื่อจะเบรกคู่กรณี
อืม
นะครับเพราะว่าคนมันมี มนุษย์มัน
มันมีหลากหลาย
โอ้มันนานาจิตตังมากครับ
พอแล้วในกรณีไม่อยู่ไม่ครบสัญญาแบบเนี้ยมันต้องเสียค่าเสียหายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ปกติก็คือค่าเสียหายก็คืออย่างศิลปินที่ออกไป ก็มีค่าเสียหายที่จะชดเชยในบางส่วนซึ่งเราก็ถ้า เราก็ที่ผ่านมาเราก็ยังมองอยู่ว่ามันอาจจะ คือหรือยังไงวะหรือเราแบบ ศิลปินแต่บางครั้งมันใจแลกใจอย่างเงี้ย
อืมอืม
ศิลปินบางคนมันใจแลกใจแต่ทุก
อืม
อืม
วันนี้มันก็ต้องมีใบสัญญา
อืม
สัญญาใจและสัญญาจ้างเพื่อจะเป็นตัวผูกมัด
อืม
บางครั้งศิลปิน จากไม่ดังหรือจากยังไม่ค่อยยังไม่มีอะไร
อืม
ก็พูดประมาณนึงยังไงอะไรยังไงก็ได้สบายๆแต่พ่อ
อืม
มีชื่อเสียงมี FC มา
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันก็อาจจะเปลี่ยนใจได้ ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงมีลายลักษณ์อักษรมีไหมมันก็มีครับมีการปรับไหม
มีไหม
เพราะว่าสิ่งบางครั้งก็คือ หัวหน้า
อืม
ลงทุน
อืม
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะทุนนะครับกลัวจะหลับ กลัวจะนอนได้
อืม
อืม
มันต้องใส่พวกมันสมองเข้าไป ในการที่จะคิดงานแต่ละงานแต่ละโปรเจกต์ให้ศิลปินทำยังไงให้เขาเกิดเนี่ย
อืม
ทำยังไงให้เขาดังเนี่ย
อืม
อืม
มัน เอาตรงๆอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยกว่าอุ๋งอิ๋งจะมาถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งมีของจริงก็ใช่ครับ
อืม
แต่ว่ากว่า อุ๋งอิ๋งจะมาถึงวันนี้ทำเอาให้พ่อโจไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายคืนต่อกันเหมือนกันในการคิดคอนเทนต์
อืม
อืม
ในการคิดงานในการที่จะหาเพลง
อืม
สร้างสรรค์หาเพลงที่ดีให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็คิดคอนเทนต์เพื่อให้คนติดตาม
อืม
อืม
แล้วก็คำว่าตีเหล็กตีตอนร้อนๆในตอนนั้นครับแล้วก็ ปังปังปังขึ้นมาเรื่อยๆก็ถือว่าต้อง เหนื่อยอยู่ครับในการที่จะสร้างศิลปินแต่เราก็ทำตามวิถีของเรา
อืม
หรือเราอาจจะมีหน้าที่ของเราหรือเบื้องบนไอ้ส่งเรามาให้มีหน้าที่ตรงนี้ก็ได้
อืม
ก็คืออย่างก้อยอย่าง
หลังจากนี้มันจะรัดกุมมากกว่าเดิม
อย่างก้อยอย่างก้อยก็คือเรา ตกลงกันด้วยดีในเรื่องของสัญญาจ้าง
ตกลงกันด้วยดีครับตกลงกันด้วยดีในสัญญาก็ถือว่า
ยกเลิก
เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
นะครับก็คือน้องก็ทำมาหากินกันไปแล้วก็เพลง อย่างน้องนะครับที่ สร้างชื่อเสียงให้น้องอีกก็คือตอนนี้15 ล้านวิว
อืม
อืม
กับผลงานเพลงที่ cover เพลงผัวนอกสมรสของก้อยก็จะเป็นเมียนอกสมรสนะครับ15
อ่า
ล้านวิวก็คือน้องทำมาหากินได้เลย
เออ
ครับเหมือนก่อนๆก็คือน้องแอนเนาะเพลงแวบๆน้องแอนก็เคยอยู่กับเราแล้วก็ทำมาหากินไปเลย
อ่า
อืม
ครับตอนนี้ลิขสิทธิ์หลายๆบริษัทก็ยังทักมาหาเราตลอดอย่างน้องไปออกรายการอะไรก็ทักมาขอลิขสิทธิ์เราก็เอาไปเลยนะครับ
อืม
อืม
ทำมาหากินได้เลยไม่ว่ากัน
เพราะโจค่ะหลังจากนี้มันจะรัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของสัญญาศิลปินไหมคะเพื่อป้องกันการที่แบบเนี้ยเออ
น่าจะมีส่วนครับมีส่วนครับเพราะว่าผมก็ได้ไปปรึกษากับ ค่ายใหญ่ๆทั้งหลายๆค่ายค่ายพันธมิตรกันอ๋อบางครั้งเราอาจจะ
อืมอืม
หรือเราง่ายเกินไปในเงื่อนไขเป็นบางข้อ
อ่า
อย่างเงี้ยต่อไปเราอาจจะถือว่ารัดกุมขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
นะครับ
ค่ะพ่อค่ะถามความรู้สึกณตอนนี้เลยความรู้สึกจริงๆ
ครับ
กับก้อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันไม่มีอะไรที่จะติดค้างคาใจกัน
อืม
ผมพูดกับแฟนผมตลอดนะครับว่า
อืม
เอาตรงๆถ้าน้อง อยากจะกลับมา
ก็ยินดี
เราก็ยินดีที่จะ ต้อนรับและคำว่าให้อภัย
อืมอืม
อืม
ครับที่ผ่านมาคนเรามันสามารถ
ผิดพลาดกันได้
ผิดพลาดได้
อืม
อืม
อย่างหนุ่มโจ ก็ตั้งแต่ชีวิตเกิดมามันก็ต้องมีสิ่งที่เคยผิดพลาดเหมือนกัน
อืม
อืม
ไม่มีใครดี 100% ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ได้กันทุกคนครับทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาด
อืม
แต่ว่าเราให้โอกาสให้อภัยกัน
อืม
นะครับอย่างน้องก็เกิดมาพูดมาก็มีโอกาสสูงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือให้น้อง ได้แบบรับงานเดี่ยวได้ใช้ชีวิต
ไปใช้ชีวิตไปเรียนรู้
อ่าไปลองใช้ชีวิตดู
ใช่เผื่ออะไรก็มีโอกาสเดี๋ยวกลับมากันเรามาสร้างลุยงานด้วยกันเพราะว่าก่อนนะน้องที่น้องจะลงอ่ะผมจะพูดกับน้องตลอดแล้วน้องยังเสียใจอยู่ว่า คือยังไม่ได้ทำเลยผมอยากทำน้องแต่ยังไม่ได้ทำไงอยากจะทำก็คืออยากจะสร้าง
อืม
อยากจะปั้น
งานอยากจะ ซิงเกิลอยากเพราะว่าบอกน้องกันตลอดคือก้อยเราคุยกันแล้วนะเนี่ย
อ่า อืม
เราจะพี่จะทำโชว์ให้โชว์ใหญ่อย่างนั้นแล้วก็ทำให้ก้อย คาดว่าคือมันต้องปังอะไรประมาณนี้ไง
อ่า
เพลงก็เตรียมแล้วอย่างเงี้ยแต่น้องยังไงก็วินาทีนั้นน้องก็ไม่อยู่ไง
อืม
แล้วพูดก่อนที่น้องจะมีปัญหาอีกนะ
อืม
อันนี้โทษนะครับพ่อคิดว่า ส่วนหนึ่งมันเกิดจากความเขาน้อยใจเราด้วยไหมที่แบบรู้สึกว่ายังไม่ถึงเราสักทีเพราะเหมือนหลายๆคนก็บอกว่าแบบ
พ่อดัน
เราเน้นอุ๋งอิงเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อดันแต่อุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่ามีส่วนไหม อันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปหยั่งถึงหัวใจขอ
น้องก้อย
งก้อยและเราไม่สามารถเข้าไปในถึงก้นบึ้งของความรู้สึกก้อยว่าน้องเขาคิดอะไรยังไง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ ถ้าพี่ไปสัมภาษณ์ก้อย ก้อยจะพูดกับผมพูดไหมว่าก่อนที่จะมีปัญหาอีกผมก็พูดกับก้อยว่าก้อยเดี๋ยวตอนนี้3 เดือนมันจะปิดวงเอง
อืม
พี่ยังไม่ได้ลงทุนใครอะไรยังไงถ้าใครจะร้องเพลงเขาแค่ปรับเปลี่ยนสคริปต์ไม่ได้ลงทุนซื้อของซื้อคนตามโชว์อะไรให้ใครมากมายแล้วมันต่างกันบริบท อุ๋งอิงกับก้อยมันต่างกันก้อยก็คือนางเอกของวงนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
อุ๋งอิงก็เป็นศิลปินนักร้องในตอนนั้น
อืม
ที่ เพิ่งมาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะดังไม่ดังยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่ก้อยก็มาอยู่ก่อนอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วเราก็พูดกับก้อยอยู่แล้ว คืออดเอาว่า3 เดือนก็จะปิดฤดูกาลแล้ว3 เดือนกว่าๆก็จะปิดฤดูกาลแล้วให้อดเอาไง
อืม
แล้วฤดูกาลหน้าเดี๋ยวบอสจะลุยให้เต็มที่
อืม
อืม
ครับอันนี้พูดกับน้องมาตลอดไปถามน้องได้เลยครับ
อืมพ่อค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ว่าได้มีการมาขออภัยเนาะของน้องก้อย
ครับ
เสียงชื่นชมพ่อเยอะมาก
โอ้ต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณครับในจุดนี้เอาตรงๆเราก็ ไม่ได้เป็นคนใจไม่เสละกรรมขนาดนั้นหรอกครับ หลายๆเหตุการณ์หลายๆคนที่บ่ได้สัมผัส ในการ ใส่ชีวิตร่วมกันกับผมหรือมาสร้างงานด้วยกันกับผมไม่เคยมาเป็นลูกทีมผม
อืม
หลายคนก็คิดต่างๆนานาไง
อืม
ไม่ได้สัมผัสตัวเราแต่ผมก็ไม่สามารถห้ามความคิดของคนอื่นได้
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับให้วันเวลาและเป็นตัวพิสูจน์ครับซึ่ง เราก็ยืนหยัดอยู่กับการเป็นผู้บริหารอยู่กับวงมาหลายปีเหมือนกันเราไม่ได้เก่งผมไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าผมก็ เป็นผู้บริหารที่นะครับทำ ที่นะครับ ยึดมั่นของคุณงามความดีที่พ่อกับแม่สั่งสอนมาแหละครับ เฮียนน้ำพอก็น้ำคู่มาแหละครับ